อเมริกานี่มีข่าวมาแล้วนะพี่น้องนะ ข่าวมาประมาณ 7-8 ปีแล้วอ่ะ เขาออกมาเขาตรวจสอบได้อย่างชัดเจนเลยว่า มีการ <coughs> แอบฝังชิปไปในตัวมนุษย์ นะครับซึ่งการฝังชิปเนี่ยเขาจะฝัง2แบบรูปแบบนะฮะรูปแบบแรกก็คือว่าเขาจะฝัง ในการผ่าตัด วิธีที่2ที่ใช้บ่อยเยอะมากที่สุดเลยก็คืออุดฟันนะพี่น้อง เขาอุดฟันแต่ว่าในการอุดฟันนะเขาจะแอบใส่ชิปตัวเล็กนิดเดียวนะฮะในวัสดุอุด แล้วก็คนก็ไปเจอไงฮะพอไปเจอพออะไรปุ๊บก็มีเรื่องกันฟ้องร้องกันอะไรก็ใหญ่โตเหมือนกันนะฮะแต่ว่าท้ายสุดก็จับที่หาที่มาที่ไปไม่ได้อยู่ดี ขั้นต่อไปคือเขาน่ะจะระบุชิปมนุษย์ทุกคน และมนุษย์ทุกคนที่มีการระบุชิปเรียบร้อยเนี่ยปัจจุบันพี่น้องคิดดูนะ กล้องเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันเลยนะฮะกล้องเนี่ยเวลามันจับภาพใครก็แล้วแต่ ที่เป็นมนุษย์เนี่ย ในโลกแล้วเนี่ย ประเทศไหนก็แล้วแต่ กล้องจับปั๊บเนี่ยกล้องมันจะบอกเลยว่าคนคนนี้ชื่ออะไร บัตรประชาชนที่เท่าไหร่นะครับ มีคดีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เขามีประวัติอะไรมียังไงแต่งงานยังไงมีลูกหรือเปล่ามีเมียมีอะไรมีกิ๊กยังไงเนี่ยมันจะออกมาหมดเลยเขาทำได้หมดเลยฮะตอนนี้เพราะว่าเขามีประวัติของมนุษย์ทุกคนแล้ว และความชอบของมนุษย์ทุกคนเขาก็จัดกันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว นะที่เราเวลาเราเล่นอะไรนะฮะ TikTok ใช่ไหม Facebook นะฮะ พวก YouTube หรือว่าเล่นเกมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแม้กระทั่งพวกการเงินทั้งหลายหลายๆอย่างที่ว่าจักรวรรดินิยมเกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็จะประวัติทั้งหมดมาประมวลรวมกันหมดเลยว่า คนกลุ่มนี้อยู่ในประเภทนี้กลุ่มนี้นะกลุ่มหัวรุนแรงนะมีเพื่อนหัวรุนแรงเขาจะรู้หมดเลยว่าเรามีเพื่อนอะไรเป็นใครบ้างกลุ่มนี้เป็นพวกโลกสวยนะฮะพวกละมุนนะฮะกลุ่มนี้หลอกง่ายนะฮะกลุ่มนี้โง่เขลากลุ่มนี้ฉลาดนะใช้เงินหลอกล่อได้นะเพราะว่ามันอยู่ในแวดวงของการพนันนะมันจะรู้หมดเลยพี่น้องครับคือต่อไปเนี่ยแค่เราผ่านกล้อง ของสนามบินอย่างในอเมริกาหรือว่าที่ไหนมันก็รู้หมดแล้วว่าเราเป็นใครประวัติยังไงมีจุดอ่อนยังไงมีครอบครัวยังไงพี่น้องคิดดู อันนี้ยังไม่ได้ฝังชิปนะแต่ถ้าต่อไปฝังชิปปั๊บเนี่ยนะครับพวกจักรวรรดินิยมนี่จะรู้หมดเลยว่าทุกคนเราทำอะไรอยู่ที่ไหนและประวัติเราเป็นยังไง อันนี้เป็นแผนที่เขาเตรียมไว้นานแล้วนะครับในการที่ว่าเขาจะจัดระเบียบโลกโดยที่ว่า ตามแผนการโปรโตคอลที่ผมบอกกับพี่น้องไว้เนี่ยนะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า ต่อไปเนี่ยมนุษย์ทุกๆคนเนี่ยเขาจะทำให้เหลือเฉพาะชนชั้นแรงงาน ทุกคนต้องเป็นแรงงานของเขาเท่านั้น หรือจะเหลือเหมือนกันนะฮะคนร่ำรวยแต่เป็นคนร่ำรวยที่ว่ารับใช้จุดมุ่งหมายจุดประสงค์ของบรรดาจักรวรรดินิยมแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ผมพูดนะไม่ได้อยากให้พี่น้องเครียดนะพี่น้องต้องเข้าใจนะฮะ เรารู้เขารู้เรานะเราได้ป้องกันตัวเราเราก็ต้องมาศึกษาล่ะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าพวกไซออนิสต์นั่นคือคนที่ต้องการที่จะทำลายล้างโลกเรารู้อยู่แล้วต้องการจะครองโลกเขาต้องการที่จะครองโลกมานานแล้ว ในหนังสือที่ผมให้พี่น้องดูอัตตัลมูด ใช่ไหมครับที่ผมก็เล่าพี่น้องฟังแล้วว่ามันก็ชัดเจนว่าเขาวางแผนอะไร เพราะฉะนั้นโปรโตคอลน่ะไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาดแต่อย่างใดอุลามะเขาเลยอ้างเรื่องของโปรโตคอลน่ะเยอะเลยนะครับในหนังสือในเว็บของอิสลามนะในเว็บของอาลุสซุนนะห์ทั้งหลายนะเขาก็อ้างถึงหนังสือนี้เยอะแยะเต็มไปหมด นะแม้กระทั่งผู้รู้ครูอาจารย์นะครับก็อ้างหนังสือเล่มนี้โดยที่การอ้างตรงนี้นะฮะเขาไม่ได้สนใจหรอกว่า จะเป็น โปรโตคอลที่เกิดจากไซออนิสต์เขียนจริง 100% เขาไม่ได้สนใจแต่มันมีโอกาสเป็นไปได้ก็เพียงพอแล้วในการที่จะศึกษาและก็ระวัง